สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรคหลังของ CRF สามร้อย l กันนะครับ นี่เราก็ซื้อตัวนี้นะครับ เป็นดิกนะครับ General ซี ที นะครับ รหัส เอ็ม ดี สามสิบ นะครับนี่มีบอกอยู่ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ซี เอฟ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ ไปกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ถอดจุกยางกันฝุ่นออกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวหกเหลี่ยมนะครับไขออกนะครับ นี่ก็จะฝืดนิดนึงนะครับ หกเหลี่ยมค่อยๆไขออกนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากเปลี่ยนแป๊บเดียวครับ สังเกตนะครับตรงนี้นะครับ ดันออกมาจะหมดแล้วนะครับ ปั๊ม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผ้าเบรกเราเหลือเยอะเท่าไหร่ครับ รถเราตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย โลนะครับ ผ้าเบรกหมดไปแล้ว ออกมาแล้วครับสภาพ นี่นะครับ ขี้ฝุ่นเต็มเลยนะครับ แต่ก่อนใส่เราก็ล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับดันเอามือกดปั๊มเข้าไปเลยครับ สุดแล้ว นี่ ออกมาแล้วแต่แดนผ้าเบรกเราบางมาก จะหมดแล้วลาดผ้าเบรกนะครับ นี่ผ้าเบรกใหม่ของเรานะครับ ใส่กันเลยครับ นี่นะครับ เทียบกันเลยนะครับ ความหนาผ้าเบรกใหม่กับผ้าเบรกเก่าเรา คนละเรื่องกันเลยครับรถ ห้าพันหนึ่งร้อย โล เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ ความต่าง อืม จะมีเดือยอยู่ อ่า เสร็จแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เบรกใหม่เต็มๆ นี่นะครับ สังเกตตรงล็อกข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใส่เข้าล็อก จะอยู่ จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับ นี่ดันเข้าล็อกจะมีล็อกอยู่นะครับ บ่าวางไว้ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่ผ้าเบรกไปแล้วนะครับ ตรงล็อกแล้ว เราก็ ใส่ สกรูกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่ใส่ตามรูเก่าเข้าไปเลย ร้อยผ่านตัวแรกไปนะครับ ร้อยผ่านตัวที่สองไป เล็งให้ตรงรูครับ แล้วก็หมุนเข้าได้เลยครับ นี่ หมุนเข้าได้เลย หมุนเข้าไปจนสุดนะครับ แบบ พอตึงมือนะครับ ไม่ต้อง ย้ำแรง อืม ยังไงก็ ไม่หลุดอยู่แล้วครับ อืม สุดแล้ว สุดท้ายนะครับ เสร็จแล้ว ปิดด้วย ลูกยางกันฝุ่นเหมือนเดิมนะครับ อืม เรียบร้อย นี่นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ กดเบรก ดูลูกปั๊มทำงานครับ นี่ ติดแน่น อยู่ใช้งานได้ แน่นปรัก นี่นะครับ เรากดก็จะดันออกมาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองมาขึ้นขาตั้งคู่แล้วเราลองมากดเบรกดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นขาตั้งคู่แป๊บหนึ่งครับ อยู่ครับอยู่ อืมอยู่ อยู่ครับอยู่แน่นตับนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขี่ลองไปเบรกดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นภาพ slow motion ตอนกดเบรกนะครับ ล้อก็จะล็อกเลยนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ไปลอง ขี่มาแล้วนะครับ นี่ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ ได้อยู่ ผ้าเบรกก็ไม่แพงมากนะครับ อยู่ อยู่ราคาประมาณ อืม แปด ไม่ใช่เบรกหน้าเบรกหน้าเบรกหน้าแปดสิบกว่าบาทนะครับเบรกหลังอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อนนะครับของเบนดิกนะครับว่าจะหมดไวไหมครับ ของเดิมติดรถมาหมดอยู่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย โลนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะครับ เย็นแล้วครับกล้อง เบนดิกเจเนอเรลนะครับ รหัส เอ็ม ดี สามสิบ ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ